สวัสดีค่ะ มาตรวจสอบลมฟ้าอากาศกันกับหน่อยแน่วรรณสาค่ะ วันนี้ภาคใต้ตอนล่างโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสงขลาฝนลดลงอย่างชัดเจนแล้วนะคะ โดยประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโคโตะและอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับ 3 มีผลกระทบตั้งแต่ 27 จนถึง 30 พฤศจิกายนค่ะ วันนี้พายุโซนร้อนโคโตะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะคะขณะที่มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้คาดว่าพายุจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะบริเวณชายฝั่งเวียดนามตอนใต้โดยพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะคะส่วนในช่วง 27 จนถึง 29 พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงและมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะโดยที่ภาคอีสานอุณหภูมิลดลง 4-7 องศาค่ะส่วนที่ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาค่ะส่วนบริเวณยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 3-12 องศาเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งของทะเลอันดามันตอนบนจะมีกำลังปานกลางนะคะโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งของทะเลอันดามันชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ